ในยุคนี้เทคโนโลยีค่อนข้างสำคัญ ฉะนั้นคุณควรจะตามให้ทันนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีบทบาทอย่างมาก ใครที่เคยสงสัยว่าแอปพลิเคชัน CreditU นั้นคืออะไร แล้วก็สงสัยกันไหมว่าถูกกฎหมายหรือไม่ จริงๆแล้ว CreditU เนี่ยเขาก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนั่นแหละ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับผ่อนสินค้า โดยที่คุณไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ซึ่งเขาก็เป็นของบริษัท Empower UPAD จำกัด มันจะเหมาะกับคนที่เป็นบุคคลทั่วไป หรือไม่ก็เป็นนักศึกษา คือคุณสามารถจะผ่อนสินค้าได้แบบไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ได้ วัตถุประสงค์หลักของ CreditU ก็จะเป็นแอปที่จะช่วยสร้างเครดิตที่ดีให้กับตัวคุณเอง ยิ่งคุณใช้แอปมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้เครดิตเพิ่ม แม้ว่า CreditU จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับผ่อนสินค้าแบบไม่ใช้บัตรเครดิต เขาก็ยังสามารถให้คุณได้ใช้ CreditU ยืมเงินสดได้อีกด้วย เพียงแค่คุณลงทะเบียนผ่านแอป ยื่นเอกสาร สมัครขอเครดิต แอปของเขาก็หาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android แต่ว่าจะเหมาะกับคนที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป CreditU ถามว่าถูกกฎหมายหรือไม่ ถ้าบอกตอนนี้ก็หมายถึงว่าก็คงยังกึ่งๆ ยังไม่แน่ชัด แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาก็ให้คุณผ่อนสินค้าได้นะ ผ่อนสินค้าแบบออนไลน์ทำได้เลย คนที่สมัครไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือน หรือไม่จำเป็นต้องมีรายได้ ก็สามารถสมัครได้ด้วย ใครที่กำลังมองหาแอปผ่อนสินค้าที่มันใช้งานง่าย โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินก้อน แถมมีบริการวงเงินให้ยืมอีก ให้ยืมเงินได้กับทุกคนที่ต้องการ จะบอกว่าอนุมัติเงินได้เร็วมากนะ รอเพียง 1-3 ชั่วโมง แค่นั้นก็ได้เงิน แล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่อนดีจ่ายดี เขาจะมี U-Coin ให้คุณได้สะสม ซึ่ง U-Coin เองก็สามารถจะใช้เป็นส่วนลดในเรื่องของผ่อนสินค้า ในเรื่องของดอกเบี้ยจากการยืมเงินอีกด้วย วงเงินที่เขาให้ได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ สูงสุดคนละ 50,000 บาท ยิ่งคุณมีรายได้มากเท่าไหร่ วงเงินก็ได้เยอะตามไปด้วย คุณก็เอาไปใช้ผ่อนสินค้า หรือไม่ก็ยืมเงินสดไปใช้ได้ คุณจะต้องมีอายุระหว่าง 20-45 ปี เขาไม่ดูบูโรด้วย แม้ว่า CreditU ยังคงที่จะเหมือนจะถูกกฎหมาย แต่อยากให้ดูในเรื่องของการยืมเงิน แอปนี้เกณฑ์ดอกเบี้ยค่อนข้างแพง แล้วก็ระยะเวลาในการส่งคืนก็ค่อนข้างสั้น 7 วัน 15 วัน แล้วก็ 1 เดือน คือถ้าคุณนึกถึง step จะคล้ายๆกับ Speedy Cash ซึ่งเป็นแอปที่ถูกกฎหมายแล้ว แต่รูปแบบภายในแอปเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่คุณไปกู้เงินนอกระบบ ใครที่อยากจะได้เงินฉุกเฉินนะ คือเร่งรีบที่จะใช้เงิน CreditU ก็ถือว่าค่อนข้างจะช่วยเหลือคุณได้ แต่ก่อนที่คุณจะสมัครจริงๆเนี่ยอยากให้คุณศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมซะก่อนนะ